สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่าบ้านเฮาชาวอ่าโซเชียลหรือว่าผู้ที่เขามาติดตามมื้อนี้ มาจากไอ้ติดกล้องให้ลูกค้านะครับอ่าจำนวนสองอืมสองอ่าครับสองตัวนะครับ แต่ว่าเดินระบบไว้สามตัวนะครับ เนื่องจากบ่มีเวลานะครับอ่าโดยความบ่สะดวกก็เลยบ่ได้ถ่ายทำนะหม้องหม้องจุดที่ติดตั้งนะครับ เนื่องจากอยู่ในบ้านเขานะก็เลยบ่ได้เฮ็ดแต่อ่าที่นี่จะมานำเสนอนะครับ กล้องราคาประหยัดนะครับ เป็นกล้อง เค พี เอ่อ Wi-Fi Cam นะครับ ตัวนี้ก็ส่วนตัวก็ใช้มาหลายปีนะครับอ่าเป็นกล้องราคาประหยัดนะครับ แต่ระบบเดียวกันกับกล้องในรถยนต์ครับติดตั้งแล้วก็อ่าสามารถดูผ่านมือถือนะครับอ่ากันน้ำนะครับติดสามารถติดภายในนอกบ้านได้นะครับแล้วก็ปล่อยสัญญาณกล้องนะครับไอ้บ้านใดบ่มี Wi-Fi อ่ากล้องจะมี Wi-Fi ในตัวนะครับสำหรับปล่อย Wi-Fi เราก็สามารถเข้าเบิ่งได้นะครับอ่าในรุ่นนี้จะแถม Memory Card มานำเลย Memory Card เป็น สามสิบสองกิกนะครับอ่าของแท้นะครับเขาบอกว่า Memory Card อยู่ในกล่องแล้วนะโปรดเก็บซองไว้เพื่อการรับประกันนะครับเป็นเป็นกล่องเป็นเป็นการ์ดแท้นะครับจะจะอยู่ในตัวเขาจะกับบันทึกไว้นะครับอ่าที่นี่อ่ามีสองเซตนะครับแบบเคลื่อนย้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้เป็นเป็น body อลูมิเนียมนะครับหนักอยู่ใช้งานได้ดีเสถียรนะครับ ตัวนี้ก็ก็ใช้อยู่ครับใครสนใจติดต่อได้มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับให้เบิ่งนะครับอ่าประกอบเสา Wi-Fi ก่อน แล้วติดตั้งมื้อนี้ก็ไปติดตั้งนะครับ เดินระบบอ่าติดตั้งเสร็จพร้อม service อ่า service บ่แม่นว่า service เด้ใช้งานระบบทุกระบบครับใช้กรณีบ่มี Wi-Fi เฮาสิใช้จั่งใดเบิ่งในโทรศัพท์โทรศัพท์วิธีแก้ไขปัญหาอ่าสามารถเปิดเปิด hotspot ไอ้ลูกลูกเต้าอยู่อยู่ทางอื่นอยากเบิ่งก็ให้เปิด hotspot อยู่บ้านนะอ่าก็ได้คือกันครับบ้านใดบ่มี Wi-Fi นะครับอ่าเปิด hotspot กล้องก็จะเชื่อมอ่าเชื่อมแล้วก็เบิ่งได้ อยู่ไสก็เบิ่งได้นะครับ กดเว้ากดพูดหรือว่าพูดตอบโต้กันได้นะครับอ่าดูความเคลื่อนไหวได้แบบ real time เลยนะครับกล้องชนิดนี้นะครับอ่าใช้แอปไอ้ เค พี Wi-Fi Cam นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบสายแลนก็ได้นะครับอ่าเป็นสายกล้องนะครับ แถมมาแบบพร้อมใช้งานเลยครับอ่าบริการติดตั้งราคาเป็นกันเอง แล้วก็จะมีแบบเซตเอ่อเฉพาะกิจนะครับ คีบ ไปจอบเบิ่งนะครับเสร็จภารกิจอ่าเฉพาะกิจนะครับเสร็จภารกิจถอดเข้ามาเก็บไว้นะครับ สมมติว่าเราไปอ่าจอดสิ่งจอดของไว้ไปเบิ่งของสิแล้วงานแล้วเวียกตามฤดูกาลเราก็ปลดออกมาจั่งซี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าผู้ใดไปเฮ็ดงานนอกบ้านซี้เราก็เอาแบบอย่างนั้นไปอ่าเฮ็ดงานนอกบ้านไปไปเบิ่งสิ่งเบิ่งของเราซี้อ่าหรือว่าให้ลูกน้องจั่งซี้ไปเบิ่งให้ลูกน้องปล่อย hotspot Wi-Fi เชื่อมกล้องไว้เราก็มาไปเบิ่งอยู่หม้องอื่นนะครับจั่งซี้ก็ได้คือกันนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีซุมื้อนี้อ่าก้าวล้ำเป็นอย่างมากครับ สามารถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้หลายอย่างนะครับถึงไปสามารถไปปรับอ่าไปเรียนรู้ได้นะครับอ่าโอเคครับ ส่วน ก็ใช้ดีใช้ทนครับรุ่นนี้ เสียดายนะครับบ่ได้บ่ได้ไปถ่ายหม้องหม้องที่ไปติดตั้งมานะครับ ไปกับไปกับน้องตะเพิ่นนะครับ มีผู้ไปจับซอยเดินสายฟอกสายไฟนะครับ ราคาย่อมเยาแน่นอนครับ บริการ อ่าทั้งคนหนุ่มคนสาว <laughs> ได้เบิดครับอ่าเดินสายไฟนะครับ บริการบ่แม่นว่าอ่า service ในด้านกล้องนะบ่ถ้าเป็นพื้นที่ของน้ำขุ่นนี่ ดูแลได้ตลอดครับ ดูแลรับประกันแล้วก็อ่ามีปัญหาในส่วนไหนไปได้ตลอดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าบ่แม่นว่าดูแลแต่ service กล้องเดะสมมุติว่าจับโจรคนร้ายได้นี่ service ได้กระทั่งตอนขั้นตอนการดำเนินกฎหมายได้พร้อมเดะสามารถเอ่อ แจ้งความตำรวจเอ่อผู้ติดกล้องก็ไปสวมเครื่องแบบเป็นนักรักษากฎหมายไปจับโจรให้พร้อมนะครับก็รู้ตัวอันนะนะครับเราต้องช่วยกันอ่าเป็นหูเป็นตานะครับอ่าอันนี้เปรียบเสมือนตาทิพย์นะครับ เป็นเป็นตาที่เป็นตาที่ ตาที่อิหยังก็เทียบบ่ได้นะครับ เทคโนโลยีต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้ก็ยังมีข้ออืมถ้าก็ยังมีความคิดเล่นๆในขึ้นมาในวูบหนึ่งว่าอ้าวถ้าเป็นหน่วยงานนะครับ ถ้าเป็นหน่วยงานนี่ ตัวละบ่กี่บาทนะพันนิดๆเนาะถ้าเป็นหน่วยงานเป็นงบประมาณมา ทุกทางเข้าหมู่บ้านทางออกหมู่บ้าน ติดกล้องโครงการแบบนี้ติดกล้องแบบนี้นะครับ ทุกจุด ทุกเส้นทางเข้าออกหมู่บ้าน มันน่าจะแจ๋วแรงเลยเนาะไอ้อาชญากรรมน่าจะลดลง เพราะว่าเรามีตาทิพย์สามารถดูได้ตลอด แต่ว่าทั้งนี้ต้องอ่าซื้อกล้องให้มันดีๆ แล้วก็รักษาระบบดูแลระบบให้มันคงที่ได้ตลอดนี่ มันน่าจะโอเคนะครับ ถ้าเป็นโครงการดีๆแบบนี้อ่าถ้าเป็นทางรัฐสนับสนุนนะครับก็เป็นการเว้าในการเชิงแบบว่าเป็นความคิดเอ่อน่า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 จะมีนะนะครับนะแต่ว่าก็แล้วแต่เพิ่นดอกให้เว้าไปซื่อๆอ่าโอเคครับ ในกล่องก็แถมมานะครับ แถมการ์ดนะการ์ดรับประกันนะครับก็มีอ่าตัวนี้จะใส่ใส่ไฟเอ่อสิบสองโวลต์โอเคครับโอเคครับใช้ดีครับ ต้องลองนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ เดี๋ยวผมจะไปติดให้กับทีมงานนะครับ โอเคเว้าเว้าละเว้าหลายยายห่างขี้คร้านสาม <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ